เห็นรถพวกนี้มา เขาขนอ้อยมาเทใส่ราง ส่งเข้าเครื่องตัด สับให้อ้อยเป็นเนื้อละเอียด คั้นน้ำอ้อยหลายๆทีให้เหลือแต่กาก กากอ้อยเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าใช้ในโรงงานได้ด้วย ทำน้ำอ้อยให้ใส แล้วใส่เครื่องต้ม ต้มไปเรื่อยๆ จนได้เป็นน้ำเชื่อม เรียกว่า น้ำเชื่อมดิบ เคี่ยวนานๆ เพื่อให้น้ำเชื่อมตกผลึก เป็นเม็ดน้ำตาล ส่งต่อเข้าเครื่องปั่น เพื่อให้ผลึกน้ำตาลแยกตัวออกจากน้ำเลี้ยงที่เป็นของเหลว ออกมาเป็นเม็ด น้ำตาลทรายดิบ กองสูงสูงเป็นภูเขาอย่างนี้เลย เอาน้ำตาลทรายดิบไปล้างคราบกากน้ำตาลออก ใส่น้ำร้อนให้ละลายกลายเป็นน้ำเชื่อมอีกครั้ง ทำให้ขาวขึ้น ขาวขึ้น ขาวขึ้น ด้วยกรรมวิธีทางเคมี เอาไปเคี่ยวแล้วก็ปั่นเหมือนเดิมให้ตกผลึกกลายเป็นน้ำตาลทรายขาว อบให้แห้ง ก่อนจะบรรจุใส่ถุงออกไปขาย ให้พวกเราทานกันที่บ้านนะ